อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง มี ห้า ตำบล ได้แก่ ทุ่งนาลี หนองธง วังใหม่ ป่าบอน และโคกทราย ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีอาชีพทำนา สวนยางพารา และสวนปาล์ม คนในพื้นที่อาศัยกันเป็นชุมชน มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง
ครับ ต้องย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในพื้นที่รพสตบ้านน้ำตกเนี่ยซึ่งรับผิดชอบสามหมู่บ้านเนี่ย เราเห็นว่าประชาชนเนี่ยมีพฤติกรรมสุขภาพเนี่ย ที่ ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการการบริโภคอาหารหรือว่าการออกกำลังกายแล้วการบริโภคอาหารเขาจะเน้นตามใจกันตามใจชอบ จนทำให้เกิดความเคยชิน พฤติกรรมตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพของเขาแย่ลง แล้วในส่วนพฤติกรรมการออกกำลังกายเนี่ยมีน้อยมากนะครับก็เลยมีแนวคิดว่าจะทำยังไงให้กลุ่มประชาชน มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยมีแนวคิด ให้มีการ ส่งเสริมในส่วนของการออกกำลังกายนะครับจริงๆเราไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะออกกำลังกายนะครับแต่เน้นหนักไปที่การออกกำลังกายและการบริโภคอาหารนะครับในส่วนของ การส่งเสริมการบริโภคอาหารนะครับทางรพสตบ้านน้ำตกก็มีการส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ย ปลูกผักปลอดสารพิษโดยบูรณาการกับการจัดการขยะในชุมชนนะครับเราก็เอาขยะเปียกเนี่ยมาแปลงเป็นน้ำหมักหรือปุ๋ยหมักใช้ในการปลูกผักปลอดสารพิษ แล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ย กินผักวันละอย่างน้อยแล้วครึ่งกิโลนะครับเพื่อที่จะให้มีสุขภาพดีโดยที่เราจะ เน้นให้ประชาชนเนี่ยลดหวานมันเค็มลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอีกตัวหนึ่งที่ทางรพสตบ้านน้ำตกนะครับได้ส่งเสริมให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ ในการดำเนินงานกิจกรรมส่งเสริม กิจกรรมทางกายเนี่ยนะครับในส่วนของรพสตบ้านน้ำตกเนี่ย สังกัดกับอบจ.พัทลุงก็ได้มีนโยบายให้เราขับเคลื่อนในส่วนของการสร้างสุขภาพของประชาชนไม่เน้นในการรักษานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอานโยบายของอบจ.เนี่ยนะครับมาขับเคลื่อนร่วมกับ ชุมชนประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลวังใหม่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมนะครับแล้วก็กลุ่มชมรมสุขภาพต่างๆที่เกิดขึ้นภายในชุมชนเนี่ยมาขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ
ทางอบจก็ได้สนับสนุนนะครับสนับสนุนให้รพสต จัดทำแผนด้านการส่งเสริมการออกกำลังกายนะครับ มีการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมนะครับ ให้มีการประสานงานกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับในการร่วมกัน วางแผนและกำหนดเป้าหมายไปด้วยกันนะครับทางเราก็มีการส่งเสริมให้ มีการประยุกต์ใช้ วัฒนธรรมท้องถิ่น มา เป็นท่าทางในการออกแบบท่าออกกำลังกายนะครับก็จะเห็นได้ว่าเรามีการประยุกต์ท่ารำมโนราในในแม่บทต่างๆ มาดัดแปลงเป็นท่าออกกำลังกายนะครับให้มีความเหมาะสมกับเพศและวัย นะครับโดยพื้นฐานของชุมชนที่เนี่ย เขาจะมี ความเป็นมโนราอยู่ในตัวแล้วจะดูสอดคล้องกลมกลืนนะครับกับ กับกับความเป็นชุมชนนะครับที่นี่นะฮะ
ต้องขอชมเชยนะคะผอ.รพ.สต.บ้านน้ำตกเจ้าหน้าที่และก็อสมทุกๆคนนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสุขภาพอย่างสม่ำเสมอในส่วนของทางอบต.วังใหม่นะคะ ได้สนับสนุนโครงการและกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายให้กับชุมชนแล้วก็ให้กับ โรงเรียนนะคะ ในส่วนของ การจัดกีฬานะคะส่งเสริมทางด้านสุขภาพก็มีเรื่องของการจัดกีฬาก็จะมีการจัดกีฬาผู้สูงอายุก็คือลำดวนเกมแล้วก็จัดกีฬาของชุมชนของเยาวชนของตำบลวังใหม่นะคะแล้วก็ได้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 ส่งเสริมให้มีการประกวด ปิ่นโตเพื่อสุขภาพแล้วก็รณรงค์สนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่ปลูกผักสวนครัวนะคะซึ่งเป็นเป็นผักที่ปลอดสารพิษใช้ในครัวเรือนนะคะสำหรับในส่วนของตำบลวังใหม่ของเราอะนะคะจะมีกลุ่มในการออกกำลังกายก็คือว่ากลุ่มของ นางฟ้าวังใหม่กลุ่มลายแดนกลุ่มสามวัยแล้วก็กลุ่มของเยาวชน เป้าหมายสูงสุดของทางอบต.วังใหม่นะคะก็เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีทุกกลุ่มวัยวังใหม่ก้าวหน้าพัฒนาด้วยหัวใจค่ะ
ก็คือตอนแรกอ่ะคือน้ำหนักขึ้นจาก ห้าสิบสอง กิโลตอนนั้นขึ้นเป็น หกสิบสาม นะคะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจจุดเริ่มต้นก็คือ เริ่ม เริ่ม เริ่มวิ่ง แรกๆก็วิ่งไม่ได้หรอก ก็คือวิ่งบ้างเดินบ้าง แล้วก็หลังจากนั้นก็วิ่งออกไปเรื่อยๆ จนปัจจุบันน้ำหนักก็ลงจาก หกสิบสาม ตอนนี้ก็เป็น ห้าสิบสอง นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ตอนแรกมีโรคประจำตัวด้วยค่ะ ไทรอยด์ หลังๆมาก็คือเจาะเลือดอะไรก็ปกติ ตอนนี้หมอหยุดกินยาแล้ว หลังจากนั้นมันจะมีโครงการก้าวท้าใจซีซั่นหนึ่งนะคะ แล้วก็มันมีโครงการขึ้นมาก็เริ่มสะสมคะแนนสะสม point ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นห้าก็มี มีเสื้อมีอะไร เป็นรางวัลมาตลอด ก็เลยมีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายตลอด
หมอไหวมาออกกำลังกาย มาหัดเดินแกว่าเนี่ย ไอ้ก็เคยคุยพาเดินเนี่ยตึงจูง อันทุกวันนั้นก็เดินได้ทีตีตีพอวางมือพอวางมือตึงลมตุ้ง เดินปนี้แต่ว่าอย่าเดินได้เว้ย คำนั้นก็คำได้แต่มากับเพื่อน เพื่อนจุ้มอ่ะ หม้อหนาเมย หม้อรอหม้อก็จืนชวนกันมาตั้งเพื่อนเพื่อนทำนี่เดินปากันเดิน
การออกกำลังกายของของทีมนางฟ้านะ ตอนแรกเราก็ออกกำลังกายแอโรบิกกันก่อนค่ะถึงอันนี้พอแอโรบิกตึงต้องมีต้องมีผู้นำแอโรบิกนั้นพอมีผู้นำตึงเวลาไม่มีผู้นำตึงไม่ได้เต้นกันตึงก็เลยเปลี่ยนเป็น line dance คือ line dance นี่มันมีมันมีมันมีเพลงและก็มันมีท่าของมันอยู่แล้วซึ่งอันนี้ถ้าไม่มีผู้นำก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรา เป็นกันอยู่แล้วค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายของเราก็ตอนเย็นๆทำกับข้าวอะไรกันเสร็จแล้ว ตอนเย็นประมาณห้าโมงเราจะนัดพบกันแต่เด็กนี้ ซึ่งอันนี้แต่ line dance นี่ นอกจากทีมนางฟ้าแล้วเราก็หมู่บ้านใกล้เคียงหมู่บ้านใกล้เคียงเราก็เชิญชวนมา มาออกกำลังกายด้วยกัน ถึงเวลามีกิจกรรมต่างศาสนาหรือว่าวันสำคัญเราก็ไปออกกันเชิญชวนกันไปออกอ่าออกกิจกรรม พ้นพ้นที่เราได้รับทำให้ ทำให้ร่างกายแข็งแรงและถึงกับความจำดีไม่เป็นอัลไซเมอร์บุคลิกก็ดีท่าทางไรหลายเดือนกันมันซาเพราะว่าเราออกกำลังกายเป็นสม่ำเสมอค่ะ
ในส่วนของวิถีชีวิตของคนที่ในพื้นที่รพสตบ้านน้ำตกอีกหนึ่งอาชีพนะครับก็ เป็นอาชีพเลี้ยงวัวชนนะครับก็เป็นลักษณะการออกกำลังกายเชิงธรรมชาติอีกหนึ่งวิธีนะครับเพราะในการที่เลี้ยงวัวชนเนี่ยก็จะต้องมีเอาวัวเนี่ยไปเดินออกกำลังกายทุกวันเพราะฉะนั้นวัวเดินกี่กิโลคนก็เดินเท่ากับวัวเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเชิงธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้คนที่เดินเดินวัวเนี่ยนะครับก็ก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะครับก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งวิธีธรรมชาตินะครับก็จะช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายสร้างสุขภาพได้อีกวิธีหนึ่งครับจากที่มีการจัดกิจกรรมในส่วนของการ กิจกรรมทางกายเนี่ยนะครับโดยภาคีมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับเราก็เกิดผลลัพธ์ออกมาว่าเรามีประชาชนที่หันมาออกกำลังกายเนี่ยเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็มีต้นแบบการออกกำลังกายในประเภทบุคคล ในประเภททีมนะครับก็จะเป็นต้นแบบที่ที่เป็นแรงบันดาลใจหรือแรงกระตุ้นให้กับกลุ่มประชาชนกลุ่มอื่นเนี่ย ได้หันมาออกกำลังกายเพิ่มขึ้น แล้วก็ในส่วนของ ประชาชนโดยส่วนรวมแล้วเนี่ยนะครับในกลุ่มของผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะครับก็จะ สามารถควบคุมระดับความดัน ควบคุมระดับน้ำตาลเบาหวานในเลือด ให้อยู่ในในเกณฑ์ที่ดีได้นะครับ แล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนในกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังได้ด้วย อันนี้ก็เป็นผลพวงที่เกิดจากการบูรณาการงาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่อง การจัดการขยะนะครับ ซึ่งที่มาเกี่ยวข้องในส่วนของการใช้น้ำหมักนะครับ หรือว่าการบูรณาการในเรื่อง To be number one ก็จะเป็นผลพวงที่สุดท้ายแล้วก็นำไปสู่สุขภาพที่ดีของประชาชนในพื้นที่ครับ